อ้าวโอเคนะครับ เดี๋ยวพี่โนบิตะนะครับ จะพาดูเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสอง นะครับ รุ่น Space Cab เกรด หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับ เอ๊ะเขาไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมมันสวยขนาดเนี้ยอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเขาไปเสริมอะไรมานะครับ รุ่นนี้พี่โนบิตะก็เคย รีวิวไปให้ดูแล้วนะครับ สีเทาไอไลน์เนาะในรุ่น Space Cab ไปดูกันได้นะครับ เดี๋ยวจะ แปะไว้ให้นะครับ แปะการ์ด อ๋อการ์ดมันก็คงทำไม่ได้เนาะมันต้องทำในคอม ช่วงนี้ทำที่มือถือ นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ไปดูนะครับ รีวิวตัว Space Cab เนาะแบบเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตัวนี้เขาทำอะไร ตัวนี้จะ มีการเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับอ่า หนึ่งนะครับเขาก็จะเปลี่ยนในเรื่องของยางนะครับ ถ้าเป็นยางติดรถเดิมนะครับ ยางติดรถเดิมเขาก็จะเป็น สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก เป็นล้ออลลอยสีทูโทนขนาด สิบหก นิ้วนะครับ แต่ตัวนี้เขาเปลี่ยนละอ่าเขาเปลี่ยนละ ก็จะเป็นของ อะไรอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะพี่อ่านดูก่อนนะครับ ของยี่ห้อ Sumax นะครับ Sumax อ่าของยี่ห้อ Sumax เบอร์ยางติดรถของเขาเนี่ย ที่ติดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น สองสี่ห้า นะครับ สี่ห้า แซด อาร์ สิบแปด นะครับ แม็กก็จะเป็นแม็กของ Monoblock นะครับเนี่ย สี น้ำตาลน้ำตาลนะครับ จานเบรกก็เป็นของ Brembo เหมือนเดิมนะครับ Brembo เหมือนเดิมเนี่ยครับ เนี่ยคาลิเปอร์ตรงเบรกนะครับเนี่ย คาลิเปอร์ตรงเนี้ยสีเหลืองนะครับเนี่ยสายเหลืองนะครับ จานเบรกนะครับก็เป็นจานเบรก จานเบรกเดิมนะครับจานเบรกเดิมของ โรงงานรถอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตัวจานเบรกไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตรงผ้าเบรกตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้ มีการเสริมคอกมาให้นะครับ เนี่ย สำหรับใช้บรรทุกสิ่งของพวกผลไม้ต่างๆนะครับ บรรทุกพวกกล้วยพวก อะไรได้นะครับ อ่าแล้วก็มีการเสริมตัวนี้ด้วยนะครับ คิ้วกันศาสตร์ นะครับ for all new D-Max นะครับ นะ แล้วก็มีการเสริมตัว จานรองตรงนี้ด้วยนะครับกันริ้วรอยเนี่ยครับเป็นแบบ Kevlar นะครับสี Kevlar ดำ Kevlar นะครับ มีการเปลี่ยนยางหลังนะครับ มีการเปลี่ยนยางหลัง ยางหลังที่เขาเปลี่ยนก็จะเป็น สองสองห้าทับเจ็ดสิบห้า อาร์ สิบห้า ซี นะครับ อ่า เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีฝาครอบ น็อตล้อตรงนี้นะครับก็จะเป็น สีไทเทนะครับตัดด้วยสี ออกจะเป็นสีชมพูชมพูหน่อยนะครับ ตัว ล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อกระทะเหล็กนะครับตัวนี้ ล้อกระทะเหล็ก ของ พี ซี พี วาย นะครับ มีการเพิ่มแหนบเข้ามาอีกนะครับอ่ะ ถ้าเป็นแหนบเดิมนะครับก็จะเป็นแหนบสามแผ่นนะครับแหนบจากโรงงานแหนบสามแผ่นแต่คราวนี้เขาเพิ่มมาอีกนะครับนับก่อนหนึ่งสอง สามสี่ห้า นะนับก่อนนะครับนะใจเย็นเนาะหนึ่งสองสามสี่ ห้าแผ่นนะครับ เพิ่มมาอีกห้าแผ่นนะครับรวมกับแหนบตัวรถด้วยนะครับเป็นแปดแผ่นนะครับ แปดแผ่นพอดีเป๊ะ นะครับ เสริมเพลาลอยด้วยนะครับเนี่ย เสริมเพลาลอย นะครับเพลาเดิมถูกถอดออกนะครับ อ่า ถอดกันชนท้ายออกนะครับ พื้นปูกระบะของเอโรคลาสนะครับ แผ่นรองด้านหลังก็เป็นเหล็ก นะครับ ของเดิมเป็นพลาสติกกันชนท้ายที่มากับตัวรถ ถอดออกครับ นะครับ ก็จะเสริมเป็นกันชนท้ายเสริมเหล็กแทนนะครับ แบบนี้เลย นะครับ ก็ บริษัทที่รับทำนะครับก็ เน้นเจริญการช่างนะครับข้ออุบลเบอร์โทรตามนี้นะครับ เนี่ย โทรไปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเสริมคอกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นโช้คแบบไหนนะครับโช้คหลังนะครับเขาก็จะเป็นโช้คไขว้นะครับแบบนี้อเมดเอ็กตรีมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็เอาไปบรรทุกสิ่งของหนักๆได้สบายนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่น Z เนี่ยครับก็จะเป็นตัว ท็อปที่สุดแล้วนะครับท็อปที่สุดแล้ว นะครับ ท็อปสุดในตัว Space Cab แล้วนั่นเองนะครับ อ่ะลองดูกันได้ครับ พี่โนบิตะก็ขอเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ